วันนี้มีรถยอดนิยมเข้าใหม่หนึ่งคันจะเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ รถบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ แล้วก็การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ออกรถฟรีดาวน์ประวัติดีผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้รถคันนี้จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ Honda Civic สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดแปด อี แอล ตำหนิมันจะมีแค่เล็กๆน้อยๆครับ เป็นรอยสะเก็ดหิน นิดหน่อย อ่า อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวพาไปดูกัน สีสวย อ่า แล้วก็ในเรื่องของล้อแม็กยางยังใช้งานได้อยู่นะครับ อืม ทะเบียนได้ทะเบียนสวยด้วย สีขอไข่ สบฤษีหนึ่งสามเก้ารวมกันได้เก้านะครับ อันนี้ให้พร้อมทะเบียนไปเลย อ่า อันนี้คือสีภายนอก การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม สีสวยนะครับ สีดำหายากด้วย มาเร็วไปเร็วแน่นอนคันนี้ แล้วก็ตำหนินิดนึง อาจจะมีตรงนี้ ด้านล่าง แค่นั้นแหละ เนี่ยสะเก็ดหิน แต่รถได้สีเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็หมดภาษีปี สองห้าหกเจ็ด ปีหน้า พฤษภาคม ใช้งานได้ยาวๆ ภายในจะเป็นสีครีมนะครับ ตัดด้วยสีดำ รถสีดำคันนี้คือภายในอ่ะคือสวย มันเพราะว่ามันตัดกัน เห็นไหม ภายในดูสวยอยู่นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ด้านหลัง แล้วก็ในเรื่องของเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่ด้านหลังขวา รถทุกคันเลือกมากับมือนะครับ ก็การันตีเลยว่า ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน แล้วก็ ผมก็ขายเอง ลองดู รถสวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ข้างในกัน ตัวนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ท เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใช้ประมาณหมื่นกว่าโลถึง สองหมื่น โลนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว เราก็จะมี cruise control มาให้นะครับ แอร์เย็น ภายในสวย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องของตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ แก้มเดิม ไม่เคยถอดนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีรอยรั่วซึม รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับแต่ล่าสุดก็คือตอนที่ผมรับซื้อมาครับ มันจะมีซีลฝาวาล์วรั่วอันนี้ก็คือทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ อะไรที่ไม่ดีผมจัดการเปลี่ยนให้ก่อนเลยก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถ Civic อยู่นะครับแล้วรถสีดำอย่างเงี้ยหายากด้วยนะครับมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับแล้วก็ออกรถฟรีดาวน์ ไม่ต้องเสียเงินเลยแล้วก็ผ่อนอยู่ที่เดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ รถสวยแน่นอนนะครับแล้วก็การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบให้ลูกค้าครับก่อนส่งมอบจะมีการตรวจเช็คทุกอย่างให้ก่อนนะครับอะไรที่ไม่ดีเปลี่ยนให้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายจัดการดูแลให้ก่อนส่งมอบนะครับลูกค้าทุกคนที่ออกไปก็คือได้รถไปใช้งานแน่นอนนะครับไม่ได้ว่าซื้อไปแล้วต้องไปเก็บงานเพิ่มนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars นะครับ มีรถหลายคันให้เลือก ลองกดติดตามช่อง YouTube นะครับมีรถให้ดูหลายคันเลย ยังไงฝากด้วยนะครับ